เมื่อ Mission Impossible 1 ปะทะ Taken เกิดเป็นปรากฏการณ์แอคชั่นแห่งปี กับภารกิจจารกรรมอาวุธหายนะ ที่ไม่อาจไว้ใจใครได้ ผลงานจากผู้ให้กำเนิด Taken 17 ตุลาคมนี้ เคต เบ็กคินเซล พร้อมกลับมาทวงบัลลังก์แอคชั่นไอคอนอีกครั้ง ใน CanaryBlack รหัสลับดับโลก เรื่องราวของ Avery Graves เจ้าหน้าที่ CIA ภาคสนามฝีมือพระกาฬ เชี่ยวชาญด้านการจารกรรม การใช้อาวุธ และการสอบปากคำแบบไม่สนกฎ
We're not really using that word to describe women anymore.
เอเวอรี่ใช้ชีวิตแบบสองตัวตน ชีวิตเบื้องหน้า เธอเป็นสายลับ แต่ชีวิตเบื้องหลัง เธอใช้ชีวิตกับสามีอย่างครอบครัวธรรมดา โดยที่สามีไม่เคยรู้เลยว่า งานของเธอคืออะไร จนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เมื่อสามีของเอเวอรี่ถูกจับตัวไปโดยกลุ่มก่อการร้าย และบีบให้เธอต้องหักหลังประเทศตัวเอง เพื่อขโมยอาวุธลับสุดอันตรายของรัฐบาล codename CanaryBlack เพื่อแลกกับชีวิตของสามีที่ถูกพวกมันจับตัวไป
What is CanaryBlack?
เอเวอรี่ เกรฟส์จำเป็นต้องเป็นสายลับสองหน้า หักหลัง CIA เพื่อขโมย CanaryBlack พร้อมกับตามล่าพวกก่อการร้ายกลุ่มนี้แบบข้ามโลก
I didn't betray my country. The agency is my life.
เพื่อลากตัวพวกมันมาสาสางแค้นให้สิ้นซากการตัดสินใจของเธอนำไปสู่มิชชั่นลุยเดี่ยว เปลี่ยนทุกฝ่ายเป็นศัตรูรุมฆ่า
I want every agent on the case. Tear this city apart and find her.
ภารกิจนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ นอกจากสัญชาตญาณ ฆ่าของตัวเอง
Want to get Canary Black. I have my revenge.
หนึ่งรหัสที่ทั้งโลกไล่ล่า สู่หนึ่งแค้นที่เธอล่าพลิกโลก CanaryBlack รหัสลับดับโลก 17 ตุลาคมนี้มันที่สุดในโรงภาพยนตร์เท่านั้น